ครับตัวนี้ก็พ่อพันธุ์หลักนะครับ ตอนนี้น่าจะสี่โลแล้วนะครับ กิน ผสมกินผสมนะครับบำรุงนะครับ เยียร์ปืนกลนะครับ เป็นไก่ ลอยโตนะครับ แต่ลูกหน้านี่จัดมากนะครับ ผ่านไฟชนเงินหมื่นมาแล้วนะครับหกหมื่นหกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำกับ แม่พันธุ์หลักของทางฟาร์มผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าเยียร์ปืนกลนะครับ ม้า ล่อกระดูกง่อนนะครับ เป็นไก่เหลี่ยมๆตัวนี้ล่อสั้นๆนะครับ ชิ่งๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือ แข้งหน้ามันจัดมากนะครับ ไก่ สามกิโล แข้งหน้ายิ่งกว่าไก่สองสี่สองห้าครับผม ตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเยียร์ปืนกลครับ สวัสดีครับ